เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน คนสร้างงาน สองมือเราจะก่อ หัวใจเราจะเกี่ยว ประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานา กสิกรรมรักฟ้ารักดิน
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมประจวบ เจนนัดทีครับเป็น เจ้าของโคกหนองนา
อ๋อ
ที่ลงมือทำด้วยตนเอง ครับ
สองไร่
พื้นที่2 ไร่
ครับ แต่ต้องขอ
ใช้
เท้าความนิดนึงหัวหน้าจวบทำไมเขาเรียกหัวหน้าจวบกัน
เมื่อก่อนผมเป็นข้าราชการของกรมการพัฒนาชุมชน
อ๋อ
เป็นพัฒนาการอำเภอแล้วก็มาเป็น ผู้อำนวยการกลุ่มงาน
ครับ
ตำแหน่งสุดท้ายคือผู้อำนวยการกลุ่มงานแล้วเกษียณครับ
อืมครับผม ก็นี่ก็คือทำตอนที่ยังไม่เกษียณ
ก่อนเกษียณปีหนึ่งฮะ ก็
อ๋อ
พอดีช่วงนั้นมัน นโยบายของรัฐบาลโดยกระทรวงมหาดไทยต้องการที่จะให้ชาวบ้านนะ พึ่งตนเองโดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
มาดำเนินการในรูปแบบของโคกหนองนาโมเดลนะ
อืม
ผมก็ไปอบรมที่มาบเอื้องมา ไปรับนโยบายแทนพนักงานจังหวัด
ครับ
กลับมาครับเสร็จก็ คิดว่าก่อนที่เราจะไปส่งเสริม ให้ประชาชนเขาทำ เราน่าจะต้องทดลองทำดูก่อน นะ
อืม
เพื่อต้องการที่จะ เรียนรู้ว่าการปฏิบัติจริงมันเป็นอย่างไรมันลำบากอย่างไรมันมีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้าง
ครับ ครับ
ไม่นั้นไปคุยกับ กลุ่มพี่น้องโคกหนองนาไม่รู้เรื่อง
อืม ช่วงนั้นมันปีไหนครับ
เมื่อประมาณปี 563
หัวหน้า หก 63เนาะประมาณนั้น 63
63 5ใช่ 63
ครับผม ที่ไปตอนนั้นคือเจ้าที่พช ทั่วประเทศปะที่ไปรับนโยบาย
เป็น คือตอนนั้นเขามอบนโยบายให้กับผู้บริหารของจังหวัดคือพัฒนาการจังหวัด
แต่ที่ไปนั่นคือมีแต่เจ้าหน้าที่พชครับ
แล้ว ใช่ครับใช่
ตอนนั้นนะอ๋อ
รับนโยบาย3 คืน 2 คืน 3 วัน นะเพื่อนำมาขับเคลื่อน
อืม ครับ
ตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทย
ครับ
นะ
อืมเป็นจุดเริ่มต้น
ใช่จุดเริ่มต้น
ครับแล้ว
ก็
หัวหน้าจวบ มายังไงต่อไปอบรมมาแล้วกลับมายังไงต่อ
กลับจากมาบเอื้องมาถึงตากซื้อจอบเลย <laughs> ซื้อจอบหนึ่งด้ามเลยมาทดลองขุดในพื้นที่ตัวเองนะ
เหรอ อ๋อ คือที่ตรงนี้แหละ
ค่ะ
หรือว่าตรงข้างบ้านก่อน
ข้างบ้าน
อ๋อทดสอบ
ทดลองปลูกทดลองขุด เพราะอาจารย์ยักษ์บอกต้องใช้แมคโครมือถือนะคือใช้จอบนะ
อืม ครับ
แล้วผมมาขุดช่วงธันวา มันดินมันแข็งมากนะ
ครับ
ดินแข็งผมก็ต้องใช้วิธีการ ขุดตอนเช้าตอนเย็นวันนี้เอาน้ำประปาไปฉีด
อ๋อ
ให้ดินมันนุ่ม
ครับ
พอตอนเช้าลุกขึ้นมาขุด
ครับ
ทดลองขุดสระ ได้ลูกหนึ่ง
อ๋อ โอ้ใหญ่ไหมฮะ
ได้ลูกขนาดเลี้ยงปลาได้ประมาณ500ตัว
อ๋อซึ่งอยู่ข้างบ้านพักนู้น
อยู่ข้างบ้านครับ
ไม่ใช่แปลงนี้
ครับ
อ๋อครับผม
พอได้ ประสบการณ์จากตรงนั้นแล้วมาทำตรงนี้นะ
อ๋อ
มาทำตรงนี้เพื่อต้องการที่จะทำด้วยเรียนรู้ไปด้วยแล้วก็พี่น้องโคกหนองนากลุ่มประชาชนกลุ่มเป้าหมายที่เราส่งเสริมมา
ครับ
ก็จะได้มีความมั่นใจว่าเราก็ทำเราก็ไม่ได้ ท่องตำรามาอธิบายเขานะ
อืม
ประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟัง
ครับผม ครับ ตอนที่เอาจอบมาขุด นั้นแล้วก็มาทำตรงเนี้ย ก็เป็นทำงานขับเคลื่อนเรื่องโคกหนองนาทั่วประเทศแล้วเนาะตอนนั้นมันเคลื่อนกันทั่วประเทศเลยนะ
ใช่ครับ ตอนนั้นก็อยู่ในช่วงของการอบรมเตรียมความพร้อมกลุ่มเป้าหมาย
ครับ
4 คืน 5 วัน
ครับ
ก็ไปนอนไปคลุกคลีอยู่กับประชาชนเนี่ย4 คืน 5 วันก็เรียนรู้ด้วยกัน
อืม
ต่างคนก็เพื่อต้องการสร้าง แรงบันดาลใจให้กันและกันนะ
ครับ
หลังจากนั้นก็ต่างคนก็ต่างไปทำ ชาวบ้านไปทำแล้วเอ๊ะผมไม่ทำได้อย่างไรผมก็ต้องทำด้วยผมก็กลับมาทำของตัวเองแต่ผมไม่ใช้งบประมาณแผ่นดินนะ
อืม อ๋อ อืม
ผมใช้ งบของผมเองคือ
อืม
ผมเป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์กรมการพัฒนาชุมชนผมก็ไปขุดฉอมา 30,000
อ๋อ
<laughs> มาจ้างรถไมคโครขุ
ขุดบ่อที่นี่
ดบ่อสองได้2 บ่อนะ
สองบ่อ
ได้2 บ่อ
ออกแบบเอง
ก็ดูแบบของกรมมันแหละ
อ๋อ
เขามาเลือกให้เข้ากับสภาพพื้นที่ของเรา ว่า
อ๋อ
เรามีพื้นที่ขนาดนี้แหละ เลือกบ่อขนาดไหนที่มันเหมาะสมกับพื้นที่
ครับผม แต่ว่าเป็นงบส่วนตัว
งบส่วนตัว
รับผิดชอบส่วนตัวอ๋อครับผม
ครับ
ได้บ่อสองบ่อในงบ30,000ที่กู้มาด้วย
ครับ
แล้วบรรดาคลองเล็กคลองน้อยนี่เกิดจากอะไร
คลองเล็กคลองน้อยก็จอบบ้างเสียมบ้าง
อ๋อเหรอ
<laughs> ใช่ขุดเอง
อ๋อ แล้วก็โคดไปโค้งมา
ก็
กระจายทั่วบริเวณเนี่ยนะ
กระจายทั่วบริเวณเพื่อต้องการที่จะดึงน้ำไป ให้มันทั่วทั้งแปลง
อ๋อ
จะได้เกิดความชุ่มชื้นในพื้นที่
แล้วไม่เอาแมคโครมาขุดเป็นคลองเหรอฮะ
ก็
หมดงบ
เรางบประมาณเราก็ไม่มี
อืม
เราก็งบประมาณน้อยเราก็ต้องพยายามใช้กำลังของเรา
ครับผม
เราไม่มีตังค์แต่เรามีแรงอยู่
อืม
มีเครื่องมือคือจอบ
ครับผม อ๋อ ก็เลยใช้จอบขุดนี่นานไหมฮะกว่าจะเป็นคลองทั่ว2 ไร่เนี่ย
โอ้เป็นปีนะเกือบปีเหมือนกันนะเพราะว่า
อ๋อเป็นปี
ขุดไปหยุดไปขุดไปปลูกต้นไม้บ้างแล้วมันต้องสลับกันไปสลับกันมา
อ๋อ แล้วก็ทำงานหลักๆด้วย
ทำงานด้วยครับ
ของหัวหน้าโจก็เพิ่งเกษียณได้ปีหนึ่งป่ะ
ผมเกษียณมา2 ปีแล้วครับ
นั้นสวนนี้ก็3 ปี
3 ปีเข้าย่างปีที่4
อ๋อ
ปีที่4
แล้วเป็นไงครับคือการที่เราเป็นเจ้าหน้าที่พชโดยตรงแล้วก็ มาทำด้วยไปส่งเสริมชาวบ้านด้วยมันดีกว่าไหมกับการที่เราไม่มีแปลงทดลองตัวเองแล้วไปสอนเขาอย่างเงี้ยฮะ
โอ้ผมว่ามันคนละเรื่องกันเลยนะถ้าเราไม่มีแปลงนะ เราก็คงจะอ่านตำราไป
อืม ไปอธิบายชาวบ้าน
อธิบายของแต่นี้เราอ่านตำราแล้วมาทำดูทำแล้วมันเป็นไปตามตำราไหมมันติดขัดตรงไหน
อ๋อ ครับ
เวลาอธิบายชาวบ้านมันทำให้เราอธิบายได้ชัดมากกว่า
อืมแล้วชาวบ้าน น่าจะจำนวนไม่น้อยที่รู้ว่าหัวหน้าจวบก็มาขุดจอบด้วยตัวเอง
รู้
อ๋อ
เกือบทั้งจังหวัดนะรู้เกือบทั้งจังหวัด
แล้วส่วนใหญ่ชาวบ้านจะถามมาแล้วหัวหน้าทำหรือยังใช่ไหม
เนี่ยใช่ใช่ใช่
ชาวบ้านมักจะถาม
ใช่
ทุกอบรมแหละผมว่า
เดี๋ยวก็ชาวบ้านก็ว่าได้แต่พูด
เออ
ทำเป็นหรือเปล่า <laughs> จะเป็นอย่างนี้แหละ
นี่ฮะผมว่าถ้ามาเจอหัวหน้าจวบก็โอ้ยผมก็ทำนี่แหละ
เออใช่
ชาวบ้านก็อ้าวมาดูหน่อย
เขาก็เคยมาเอาแปลงเอามือผมนะ
อ๋อ
ผมก็ไปเอามือเขาก็มาเอามือที่นี่นะ
เขาก็รู้ว่าหัวหน้าจวบใช้จอบขุดคลอง
มาช่วยกัน ใช่
แต่แมคโครก็เป็นการกู้สหกรณ์มาขุดได้ซ้ำไปเนาะ30,000
ใช่ กูขุดสระได้2 ลูก
แต่ของชาวบ้านเองเนี่ยเป็นงบรัฐเลยเนาะถ้า3 ไร่ก็ประมาณแสนเท่านั้น
3 ไร่ใช่ใช่ครับ
3 ไร่ในแสนอัพ
แสนกว่า
ถ้า1 ไร่นี่ก็ประมาณ 6-7 หมื่นเท่าไหร่เนาะ
50,000 กว่า50,000 กว่า
นั่นก็เรียกว่าชาวบ้านเองเนี่ยต้นทุนเหนือกว่าหัวหน้าจวบแหละ
โอ้ต่างกันเลย ต่างกันเลย
ของเขาถือว่าเขาโครงการรัฐ
ใช่
เนาะแต่ของผู้หัวหน้าจวบนี่คือของตัวเอง
ใช่
ไปกู้มาด้วยต่างหาก
ใช่
ครับผม เอาเดี๋ยวหัวหน้าจวบพาไปดูกัน แต่ว่า
เดิน
หัวหน้าจวบก็เป็นคนไม่ใช่คนตากแท้ๆใช่ไหม
ผมเป็นคนจากพัทลุงน่ะพอดีผ
อ๋อแล้วมารับราชการที่นี่
มย้ายมาอยู่ตากก็เลยมา ปักหลัก อยู่ที่นี่เลยนะ
โอ้ครับผม นี่คือบ่อสองบ่อเนาะจากมาภูมิสูงเราเห็นสองบ่อนี้ที่
นี่ ใช่ นี่เป็นบ่อที่จ้างรถแมคโครมาขุดนะฮะ
ขุดด้วยแมคโคร แล้วใน2 ไร่เนาะมันก็แคบๆอยู่ แต่ก่อนตรงนี้มันเป็นพื้นที่อย่างไงครับผม
จริงๆ เป็นพื้นที่ รกร้างว่างเปล่าไม่ได้ทำอะไร
ครับ
สภาพพื้นดินมันก็ปลูกอะไรไม่ได้หรอกเมื่อก่อนนะมันดินไม่ดี
ครับ
ก็ใช้หลักการปรับปรุงดินหลักการห่มดิน เข้ามาช่วยนะ
อ๋อ
หรือใช้น้ำหมักบ้างห่มดินเอาฟางเอาเศษวัสดุมาคลุมดิน
อ๋อ ก็เอาเวลาหลังเลิกงานอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมหรือเช้าๆอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ เลือก ส่วนหนึ่งก็เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์เนี่ยจะอยู่ในแปลง
ครับ
ตลอดเลยแล้วก็
ครับ
วันจันทร์ถึงศุกร์ก็ตอนเย็น
อืม
ตอนเย็น
ครับผม แล้วแหล่งน้ำหัวหน้าจบเอาน้ำมาจากไหน
ดึงน้ำดึงจากแม่น้ำปิงนะประมาณกิโลกว่า
อ๋อ
ปั๊มมาใช้สูบปั๊มตั้งสูบที่ริมน้ำปิงดันน้ำมา ดันแล้วมาลงสระนี่
ด้วยท่อ ด้วยท่อกี่นิ้ว
ท่อ2 นิ้ว
2 นิ้วแล้วข้ามถนนมาเนี่ย
ข้ามถนนมานี่
ถนน4 เลนเนี่ยนะ
ครับ
อ๋อเพราะแปลงหัวหน้าจบจะติดทางไปลำปางเนาะ
ใช่ใช่
สายหลัก
ใช่
ผ่านถนนนี่เป็นท่
เป็นท่อ
อใหญ่ผ่านถนน
มันจะมีท่อระบายน้ำอ่ะ
อ๋อ
น้ำจากภูเขาอ่ะ
ครับ
ก็มีท่อลอดท่อมา
โอ้มันดันมาได้ไกลมากเลย
โอ้ มาถึงนี่สัก เหลือสักนิ้วได้ไหม
ก็คือน้ำมาลงตรงนี้
น้ำมาลงบ่อนี้
ครับ
น้ำมาลงบ่อนี้
แล้วน้ำจากบ่อนี้ก็ค่อยจ่อเข้าแปลง
ครับ
นั้นปั๊มจะใช้2ชุดใช่ไหม
ใช่
ชุดหนึ่งน้ำปิงมานั้นชุดหนึ่ง
ใช่ใช่
และชุดสระนี้ก็คือใส่แปลง
ก็อยู่ในนี้แหละปั๊มอยู่ในน้ำนี่แหละปั๊มอยู่น้ำนี่
อ๋อ แล้วเห็นว่าหัวหน้าจบก็ตั้งระบบ
นี่ตัว
timer ไว้
ควบคุมเวลา
อ๋อครับผม
ตัวควบคุมเวลา ถึงเวลาปั๊มก็จะทำงานของเขาเอง
อืม
นะ
ระบบน้ำนี่จ่ายทั่วสวนแล้วใช่ไหมครับ
ทั่วส่วนเลยนะ
อืมครับผม
จะลองดูไหมลองดูไหม
เอาดูได้
ครับ
อันนี้ก็คือตัวตั้งเวลาธรรมดานั่นเอง
ตัวตั้งเวลาธรรมดา ก็เรียกตัว timer อะไรเนี่ย
ตัว timer ครับผม
ครับ
อ๋อนี่เห็นพอค่อย
เดี๋ยวผมตั้งเวลาใหม่
ก็ไม่ได้ซับซ้อนมาก คือกรณีว่าสระลูกเล็กเนี่ยถ้าน้ำฝนนี่มันเข้าอยู่นะฮะหรือมันเข้าไม่เยอะ
น้ำฝนมันมาน้ำมันมาจากภูเขาลูกนู้น
ครับ
นะ มันมาจากภูเขาลูกนู้นแล้วมันจะมาตกผมจะทำเป็นคลองไส้ไก่ไว้
ครับ
เพื่อผลักน้ำให้มาลงสระลูกนี้
ครับ
พอเต็มลูกนี้แล้วเนี่ยมันจะมีท่อลอด
อ๋อ
เพื่อเดินไปยังสระลูกที่สองจะมีท่อลอด
ครับผม
แล้วก็ไปตามคลองไส้ไก่
อ๋อ
จะไปอีกท่อหนึ่ง
กระจาย
อีกบ่อหนึ่ง
ครับ โหนี่คลองลึกๆบางส่วนก็ขุดด้วยจอบอะเนาะ
ใช่ครับ
โอ้โห แล้วหมดจอบไปกี่เล่มครับ
ผมมีจอบอยู่ตอนนี้ทั้งหมดอยู่ ประมาณ5 เล่ม
อ๋อ แล้วมันเป็นไงมันสึกไปเรื่อยๆใช่ไหมคมมันนะ
มัน คือถ้าเรามีหลายอันบางที อันที่ต้องใช้กำลังเยอะอ่ะมันใหญ่บางทีเรากำลัง
ครับผม
ไม่พอก็ไปซื้อจอบอันน้อยๆมา เริ่มซื้อจอบอันแรกมันใหญ่มากเลย
ครับ
เรานึกว่าจอบใหญ่ราคาถูกเราได้กำไรจริงๆไม่ใช่
ครับ
นะมันใช้มันหนักขุดไม่ไหว
อ๋อ
เลยไปซื้อใหม่
และเห็นว่าหัวหน้าก็ต้องมาฝึกการใช้จอบ
ขนาด ครับ
ก็คือเราเป็นแต่ผู้บริหารเนาะ ไม่ได้ใช้แรงเท่าไหร่
ไม่เคยขุดดินมาก่อนเลย
โอ้โห
ไม่เคยมาขุดดินก็ตอนที่มาเริ่มโคกหนองนาเนี่ยมาทดลองขุด
อืม ครับผม
ก็ทดลองจากว่าทดลองขุดสระแรก ที่ผมบอกว่า เอาน้ำฉีดตอนเย็นตอนเช้าขุดนะ
ครับอันนั้นถึงข้างบ้าน
ข้างบ้าน
อืม โอ้แล้วตอนทำมาเรื่อยๆคิดไหมว่าโอ้เราเป็นเจ้าหน้าที่จะต้องทำขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ก็ถือว่ามันเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจนะที่ในหลวงของเราได้ คิด
ครับ
เรื่องหลักปรัชญาพวกเราได้เดินตามนะ
อืม
ผมว่าที่ผมทำเนี่ยผมว่า ผมคิดไม่ผิดนะเนี่ยผมคิดไม่ผิดแล้วถูกแล้ว
ครับ อืม
นะ
ครับ
มาถึงวันนี้เนี่ยผมมีของกินในสวนมีอาหารการกินสมบูรณ์
ครับผม
นอกจากกินในครอบครัวไม่หมดยังแจกจ่ายให้พี่น้อง
อืม ถ้าสมมติว่ามาเริ่มตอน60นี่จะขุดจอบไหวไหมเนี่ย
โอ้คงไม่ไหวแล้ว
<laughs>
คงไหวเหมือนกันแต่จะใช้เวลามากขึ้นแหละ
ครับผม
ต้องใช้เวลามากขึ้นกำลังก็น้อยลง
อืม ครับ แต่เห็นว่าหัวหน้าจวบก็ดูสื่อของเราด้วย
โอ้ผมก็เคยดูพี่เปียกนี่แหละนะเผาถ่านอะไรที่
อ๋อ
อาจารย์ปัญญาอะไรนะ
200 ลิตรเนี่ยอ๋อ
ที่ศูนย์
แล้วบรรดาไอ้พวกโคกหนองนาที่ผมไปตามแต่ละแปลงนี่หัวหน้าจวบก็ได้ดูเรื่อยๆดิ
ก็ได้ดูอยู่
โคกหนองนาที่ไม่มีน้ำก็ได้เห็นอยู่เนาะ
ได้เห็น
อืม
นี่ ดูก็งงๆ พี่เปียกแล้วมาทำเตาเผาถ่านนะ
อ๋อเตา 200 ลิตร
นั่น 200 ลิตรนะ
ครับผม
ปีที่แล้วได้ยัง20กระสอบ
ครับผม แต่กรณีเจ้าหน้าที่พชนี่หัวหน้าก็ได้เดินทางไปอยู่แล้วแหละเนาะ
ครับ
ไปเห็นสภาพโคกหนองนาแต่ละพื้นที่
ครับ
สภาพปัญหาต่างๆก็เห็นหมดแหละเนาะ
ครับ
อืม มันเหมาะสอดคล้องกับวิถีเกษตรเราไหม คือบางที่ก็ ไม่มีน้ำ บางที่ก็น้ำท่วมบางที่ก็อย่างเงี้ยคือ ทฤษฎีแนวคิด โคกหนองนาโมเดลเนี่ยครับมันตอบโจทย์ไหม
มันต้องปรับให้เข้าสภาพพื้นที่
อืม ครับ
เราเอาหลักปรัชญาเอาหลักคิดของโครงการก่อน
ครับ
แล้วก็นำไปปรับให้เข้าสภาพพื้นที่แต่ละพื้นที่
ครับ อืม
บางพื้นที่ที่มันเป็นที่ สูงอยู่แล้วโคกมันอาจจะมีความจำเป็นน้อยลง
ครับ
แต่ในพื้นที่ที่มันเป็นที่ลุ่มที่น้ำท่วม อาจจะมีความจำเป็นในการที่จะมีโคกสูงขึ้น
อ๋อ
เพื่อทำใหญ่มันพ้นน้ำเวลาน้ำท่วม
ครับผม หัวใจสำคัญคือการความรู้ใช่ไหม
ใช่
เจ้าของที่ต้องรู้
สำคัญมากความรู้นะ
อ๋อครับผม
คือเราต้องศึกษาหาความรู้ยิ่งคนที่จะต้องการจะทำโคกหนองนาที่ยังไม่ทำ พยายามไปเอามือเพื่อนไปดูเพื่อนเขาทำให้เยอะๆอันนี้ที่อาจารย์เขาเคยพูดไว้ว่า
ครับ
คนที่ยังไม่ทำต้องไปเรียนรู้จากเพื่อน เรียนรู้ข้อผิดพลาดของเพื่อนดูข้อดีของเพื่อนก่อนแล้วมาทำ
ครับ อืม
จะได้เปรียบ
อย่าบูมบามทำเลย
คือ โอ้ผมเนี่ยปลูกต้นไม้บางทีมันชิดเกินไปมันติดกันนะ
อืม
เพราะว่า เราไม่เข้าใจเรื่องการทำการเกษตรมาก่อนเราก็อยู่ในระบบราชการนะ
ถ้าเราไปเอามือกับเพื่อนไป ลงแรงก่อนจะมานะมันเหมือนเราได้ไปเห็นประสบการณ์เนาะ
ใช่ใช่
ทดลองของเพื่อนนั่นแหละ
ใช่
เขาลองผิดให้เราเราก็ไม่ต้องลองผิดเราลองแต่ถูก
ใช่ ใช่
อืม
ลองไปดูอีกบ่อไหม
เอาไปดูครับโอ้ผมว่าดีมากเลยได้เจอหัวหน้าจวบเนี่ย เจ้าหน้าที่พชโดยตรงเลยและจะเป็นผู้บริหารด้วย
จะรกหน่อยนะเนี่ย
ครับ คือเนื่องจากที่2 ไร่เนาะก็ดูแบบโอ้โหอัดแน่นไปด้วยพืชอะ มองจากข้างบนน่ะมันเห็นเลยว่าต้นไม้แน่นมาก
น้ำมัน ท่อน้ำมันหลุดนะ
ครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็ ตอนนี้แหละ เราต้องหมั่นเดินดูเนี่ย
ไม่ได้ทากาวเหรอครับ
ไม่ได้ตากาว
ครับ เอาหัวหน้าจวกมีไอ้ดาวไอ้จอกดอกกุหลาบด้วยนี่นะใช่ไหม
อันนี้เป็นสายลูกหนึ่ง
ครับ
พอน้ำเต็มสระนู่นก็จะไหล ผ่านคลองไส้ไก่แล้วมาลงในสระที่สองนะ
ครับ แล้วสระนี้ทำไมน้ำไม่ค่อยเยอะ
สระนี้มันอาจ จะซึมไป
อ๋อ อ๋อ
ด้วยคันมันยังไม่แน่นพอ
ครับ
แต่ก็ไม่เป็นไร
อืม
ถือว่ายังมีความสมบูรณ์มีความชุ่มชื้นอยู่
ครับ พื้นที่แบบว่าเล็กแคบชัดได้เลยนะ ของหัวหน้าเนี่ย และระบบน้ำนี่ก็คือทำงานทัมเมอร์นี่ใช้ครั้งหนึ่งกี่นาทีครับเวลาเขาทำงาน
คือ ครั้งละ10-15 นาทีถึง30 นาทีแล้วแต่สภาพ
อืม
ความชื้นของหน้าดิน
ครับผม
นะ
แล้วของหัวหน้านี่คือน้ำอยู่ดีใช่ไหมฮะสระแต่ลูก
อยู่ครับอยู่
ดินพังทลายสไลด์บ้างไหมฮะ
ไม่มีผมปลูกแฝก
อ๋อ
ข้างๆเนี่ยปลูกแฝกปลูก2ชั้นด้วยนะ
ครับผม
นี่ชั้นขอบสระกับชั้นบน
ครับ
จะปลูก2แนวแล้วตอนนี้แฝกมันเริ่มตายมันมีต้นไม้ใหญ่ขึ้น
ครับผม แล้วจากที่ได้เดินทางได้ทำงานด้านนี้เห็นปัญหาของชาวบ้านอะไรบ้างที่แบบ
แต่
มาทำโครงการเนี้ยแล้ว ไม่ค่อยจะไปประสบความสำเร็จอะ ปัญหาหลักๆคืออะไร
คือความ ตั้งใจ ก็สำคัญนะ
อืม
ความตั้งใจที่จะเรา ความมุ่งมั่นในการที่จะพึ่งตนเองจริงๆนะ
ครับ
แล้วเรื่องที่สองคือความรู
อืม
้ที่จะนำมาใช้ในพื้นที่ตัวเอง
ครับ
จะต้องมีมากพอสมควร การทำ โคกหนองนาด้วยการปลูกพืชการอะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนะ
ครับ
เรื่องที่ต้องศึกษาความรู้นะฮะ
แต่ว่ารูปแบบระบบราชการเนี่ยมันเหมือนถูก เป็นแบบเดียวมา ปรับเปลี่ยนยาก
ใช่
แต่ละพื้นที่ที่ลงไปอ่ะคือแมคโครเองก็ขุดตามแบบ
ใช่
ขุดเอาตามคิวดินอย่างเงี้ย ผมบางพื้นที่ที่ไปเจอมาเนาะมันก็เหมือนเจ้าของแปลงเนี่ยไม่สามารถดัดแปลงอะไรได้เลย มันติดระบบตรงนี้ก็เป็นติดอยู่ไปฮะ
ใช่มันเป็นโครงการขนาดใหญ่แล้วก็ทำทั่วประเทศ
อืม
คือถ้าไม่มีแบบกลางบางทีมันก็จะทำงานช้าแต่ว่าแบบกลาง
ครับ
มันก็สามารถปรับได้
อยู่ที่เจ้าหน้าที่
ขึ้นอยู่กับ ใช่
ในท้องที่
ใช่
นั้น
ปรับได้เพราะว่า นโยบายทางกระทรวงมหาดไทยก็ให้ประสานกับทางโยธาธิการจังหวัด
ๆอืม
ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการเอาช่างมาปรับ
ครับผม
ประสานกันอยู่แล้ว
อืม อ่ะก็อยู่ที่แต่ละพื้นที่
ไอ้นั้นไอ้แบบที่ให้มามันเป็นแบบอะไรก็เรียกว่าเป็นแนวทาง แต่เมื่อลงมือทำจริงๆมันต้องปรับให้เข้ากับสภาพพื้นที่
อ๋อ ครับผม
ครับ
ครับครับ ถ้าจากประสบการณ์ของหัวหน้าเองเนี่ยตรงนี้เนี่ย มาทำด้วยสภาพนี้พื้นที่อย่างนี้ ขนาดนี้ คิดว่าเป็นมันมีปัญหาที่จริงคืออะไรตรงนี้
ปัญหาเนี่ยผมยังมองไม่ออกว่าปัญหาคืออะไรนะเพราะทำไปมันก็ต้องเรียนรู้ไป
อ๋อ
นะ
แล้วถ้ามีเงินทุนเยอะๆจริงๆผู้กองไอ้หัวหน้านี่จะใช้จอบไหม
ผมว่าถ้าเรามีทุนเนี่ยเราอาจจะไปจ้างเขาทำ ไปจ้างเขามาดูแลเนี่ย ผมก็จะไม่ได้เกิดองค์ความรู้อะไรเลย
อืม
แต่ถ้าผมทำเองทุกขั้นตอนเนี่ยทำให้ผมเกิดองค์ความรู้ขึ้นมารู้ว่าปัญหามันมีอะไรบ้าง
ครับผม
มันมีอุปสรรคอะไรบ้างที่เราจะต้องปรับแก้กันไปนะฮะ
ครับ อืม แต่เนื่องจากพื้นที่เล็กเนาะของหัวหน้าเนี่ยจะแบบว่าโหต้นพืชเขาจะชิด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 กันเลยเนาะ
ก็เป็นป่าไปด้วย
อ๋อครับผม
เป็นป่าไปด้วย มะพร้าวก็ปีที่4นี่ก็เริ่มที่
ครับ
จะมีจันทร์แล้วนะพี่เปียกมาดูมีจันทร์แล้ว
ครับ ถ้าดูนะหัวหน้าประจวบได้ทำอีกแปลงหนึ่งสมมุติว่ามีนะ จะง่ายขึ้นไหม จากประสบการณ์แปลงเนี้ย
โอ้สบายแล้ว ผมจะรู้แล้วสิ่งที่สำคัญที่อาจารย์ครูบาอาจารย์ก็บอกว่าการจะทำโคกหนองนามันจะต้องอะไรอะ ต้องศึกษาเรียนรู้เรื่องดินน้ำลมไฟสำคัญมาก
เออเออเออ ครับ
เนี่ย
อันนี้จะชัดเจนเลยเนาะ
น่าชัดเจนต้องไปดู
ถ้าแปลงสองแปลงสามยิ่งจะแม่น
ใช่
อ๋อครับผม
ไอ้คำว่าไฟอ่ะ คือแสงแดดมันมาทางไหนมันไปตกทางด้านไหนการปลูกต้นไม้การวางแนวปลูกต้นไม้สำคัญมากนะไปปลูกต้นไม้ใหญ่บัง
อืม ครับ
ไม่มีแสงไปยังต้นไม้เล็กเนี่ยต้นไม้เล็กมันก็ไม่เจริญเติบโต
อืม ครับ
แล้วดินเนี่ยสำคัญนะดินดูสภาพพื้นดินของเราเนี่ยของผมเนี่ยดินเนี่ย มันลาดมาจากภูเขามันลาดลงมาเนี่ย
ครับ
เวลาฝนตกเหมือนภูเขาน้ำมันจะไหลลงมา
อ๋อ
ด้านนู้นนะฮะ
ครับ
ด้านตะวันออกของสระเนี่ย พอไหลลงมาเสร็จผมก็ทำคลองไส้ไก่เสร็จผมก็ดักน้ำเข้าสระ
ครับ
เนี่ย สำคัญตรงนี้นะ
ต้องรู้พื้นที่เนาะ
สภาพพื้นที่ต้องสำคัญมาก
แล้วดูทางน้ำไหลทางหลากทางธรรมชาติไปทางไหน
ใช่ใช่ ใช่
เราจะกักน้ำเข้าพื้นที่เราอย่างไรเนาะ
โอ้ถ้าไปทำสระ ที่มันไม่สอดคล้องกับสภาพความเลาดเอียงของดินนะน้ำก็ไม่มา
อืมครับ แปลงของหัวหน้าจวบมีบ่อบาดาลไหมครับ
ของผมไม่มีครับของผมใช้แบบน้ำจากแม่น้ำปิงอย่างเดียว
ครับผม กับน้ำฝนธรรมชาติ
ครับ
ที่หัวหน้าบอกว่าขุดดัก
ครับ
เนาะ
จริงๆน้ำปิงนี้ก็จะใช้ช่วงหน้าแล้งนี่แหละ
ครับ
พอฝนเริ่มมาก็เริ่มดักน้ำจากธรรมชาติ
ครับผมอ๋อ
น้ำจะเริ่มมาอยู่ในคลองไส้ไก่บ้างมาอยู่ตาม
ครับ
สระน้ำบ้าง
ครับ ซึ่งที่หัวหน้าเคยเล่าว่าดินตรงนี้ไม่ได้ปลูกง่ายๆเลยนะเนาะแต่เดิมอะนะ
เมื่อก่อนมัน
นี่จากการพัฒนามาแล้วนะเนี่ย
สภาพมันไม่ดีเลยเมื่อก่อนมันเป็นดินที่สภาพไม่มีความอุดมสมบูรณ์เนี่ย
ครับ
มะพร้าวที่ว่า
ติดจันทร์
เริ่มมีจันทร์เนี่ยเข้าไปที่สี่ก็เริ่มมีจันทร์
ถ้าคนดูสื่อเราจะมองว่าโอ้ดีเนาะของแปลงหัวหน้าจวบดินดีนี่ต้องฟังเจ้าของเขาเล่านะ อย่าเพิ่งไปสรุปจากภาพที่เห็นนะครับ
ตรงนี้นะ หมดไปกับ ปุ๋ยขี้วัวแล้วก็ฟาง เศษวัสดุนี่เยอะมาก
อืม
เอามาคลุมนะ
ครับผม
ฟางนี่หมดเป็นร้อยหลายร้อยก้อนเลยนะ เอามาคลุมเพื่อให้มันเกิดความชุ่มชื้นแล้วก็มัน
อืม
ดินก็เริ่มดีขึ้น
ครับ
นะ นี่
ซึ่งตอนนี้หัวหน้าเกษียณแล้วก็คือชีวิตประจำวันมาตรงนี้ตลอด
ครับ อันนี้ก็จะเป็นนา
อ๋อ
แต่ตอนนี้ปรับจากนามาปลูกกล้วยไข่แล้วก็ปลูก กล้วยหอมแล้วก็ปลูกไอ้
ครับ
ตะไคร้
ครับ
อันนี้ไว้เป็นนานะ
อืม
ครับ
เกษียณแล้วก็คือไม่ได้ว่างเลยเนาะ
ไม่ว่างเลย
มาที่นี่ตลอดเลย
ตีสี่ ลุกขึ้นกินกาแฟเสร็จตีห้าก็ปั่นจักรยานจากบ้านมาสวน
จากบ้านสวนนี่กี่กิโลครับ
ประมาณกิโลนึง
กิโลก็เห็นว่าหัวหน้าจะไม่ใช้มอเตอร์ไซค์เลย
ใช้จักรยานอย่างเดียว
อ๋อ ดีกับสุขภาพไหมครับเนี่ยวิถีชีวิตแบบนี้ครับ
ผมว่าแข็งแรงขึ้นก่อน กว่าก่อนเกษียณนะ
<laughs>
แข็งแรงขึ้น
เขาก็ว่าลำบากนะครับ
<laughs> นี่มะละกอเนี่ยกำลังสุก
โอ้นี่มะละกอส้มตำนะครับ เดี๋ยวจะขอพันธุ์ไปปลูกได้ไหม
เดี๋ยวให้พี่เปียกไปเลย
ผมจะไปขยายต่อ
ครับ
อันนี้พันธุ์แขกนวลนะฮะแต่เป็นพันธุ์ส้มตำซึ่งหายากมาก
ครับ ครับ นี่มะพร้าวเนี่ย
ครับ
เริ่มแต่มันยังไม่เป็นลูกนะมันเริ่มจะสอนแทงจันทร์ออกมาให้มีลูก
มีปัญหาเรื่องด้วงไหมครับกินยอดครับ
มีก็ต้อง
ทำยังไงครับ
ฉีดใช้ลูกเหม็น ผมไปอ่านในตำราเขาบอกว่าใช้ลูกเหม็นใส่ที่ยอดมัน
อ๋อ ครับ
อันนี้ก็เริ่ม มากล้วยลมพัดเมื่อวาน
อืม ครับผม มะพร้าวน้ำหอมเนาะจาก
มีลูกแล้ว
อัมพวานะครับ
ครับ
นะจะสไตล์เป็นน้ำมะพร้าวน้ำหอมครับ โอ้
อันนี้ก็เอาเป็นแปลงนาที่สอง อันนี้ดูรกหน่อยปลูกอ้อยไ
ครับ
ว้หนีบ คั้นน้ำไว้กินเอง
2 ไร่นี่ถือว่ามันพอดีไหมฮะหรือว่ามันเล็กไป พื้นที่จริงๆเนี่ยถ้าจะทำ
สองไร่ถ้าเราทำจริงๆนะทำด้วยกำลัง เพื่อให้เกิดความรู้อะไรเดินรู้ไปด้วย2 ไร่นี้ก็เหนื่อยแล้วนะ
<laughs> ครับ
<laughs> เหนื่อยแล้วถือว่าเหนื่อยแล้ว
ครับ
เอามะละกอไปเลยนะ
ได้ครับ เราจะขออนุญาตเอามะละกอหัวหน้าจวบไปทำพันธุ์นะ ที่วังน้ำเขียวแต่พันธุ์นี้ไม่ได้มีเม็ดเยอะหรอกครับเขาจะห่วงพันธุ์มาก นี่ลอง หัวหน้าลองกางแขนดูสินั่นลูกอย่างยาว
ครับ
อย่าเพิ่งสรุปว่าดินเขาดีเขาพัฒนามาเนาะอย่างที่หัวหน้าเล่าให้ฟังนั่นแหละ
ใช้นี่แหละใช้ฟางใช้ วัสดุนี่แหละเนี่ยใบไม้อย่างเนี้ยผมปิดไว้เนี่ย
ครับ ซึ่งมันก็ดูเหมือนกองอิเล็กเคขะเนาะแต่จริงๆเขาเป็นปุ๋ยนะเนี่ย
ครับ คือ พวกใบไม้พวกนี้จะไม่เผาเลย
ครับ
เพราะว่ามันถือว่ามันเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้
ครับ
อันนี้ก็จะปลูกกล้วยไว้กิน
ครับ กอไผ่เก่าเหรอฮะ
ครับ
ที่สางๆออกไปนะ
เมื่อก่อนเป็นไผ่กิมซุง
ก็ อ๋อ
แต่พื้นที่เราน้อยถ้าเราปลูกไผ่แล้วมันกินพื้นที่เยอะเกิน
ครับ
ผมเลย เอาออกแล้วก็ปลูกของกินอย่างนี้
อืม
ไว้ แจกพี่น้องบ้างกินเองบ้าง
ครับผม ถ้ามาถึงวันนี้เนี่ยทั้งรวมความสุขทั้งรวมเรื่องกล้วยเรื่องมะละกอเองเนี่ย30,000ที่หัวหน้าไปยืมมาเนี่ยมันได้คืนหรือไม่
โอ้ผมว่าเกินแล้ว
เกินแล้วเนาะ
เกินแล้ว
โดยเฉพาะความสุขเนาะมันประเมินค่าไม่ได้
เกิน
และสุขภาพด้วย
โชคดีว่า เราปลูก กะเพราไว้ด้วย
อ๋อครับ
ร้านค้าเนี่ยกะเพราอย่างเนี้ย สั่งทุกวันเลย
อ๋อครับ
ร้านตามสั่งสั่งทุกวันเลย แล้วเราขายไม่แพง
อ๋อ
เราขายถูกกว่าตลาดด้วย
ครับ เป็นพื้นที่ความสุขมากๆเลย
ร้านค้าในตลาด ร้านค้าเขาก็มาซื้อของเราไป
ครับผม ก็อยากจะให้หัวหน้าจวบช่วย จากประสบการณ์ที่ส่งเสริมชาวบ้านและตัวเองทำกับมือเลยเนี่ย ให้ข้อคิดให้กำลังใจพี่น้องที่กำลังจะเดินทางสายนี้นะครับ
คือเราต้องเชื่อมั่น ในหลัก ปรัชญาของ ในหลวง
ครับ
นะ เชื่อมั่นแล้วก็ เชื่อว่าทางนี้ทางรอดของเราจริงๆแล้วเราจะ ทำได้และที่สำคัญที่สุดคือ ความเพียร
อืม
ความเพียร
ครับ
ความอดทน ตรงนี้และอย่าใจร้อนนะ
อืม
ต้องค่อยๆทำไปนะ
ครับ
สักวันหนึ่งจะเห็นความสำเร็จเกิดขึ้น
เนี่ยถ้าไม่มาคุยรายละเอียดกับหัวหน้ามาครึ่งชั่วโมงเนี่ย ก็คิดว่าเป็นข้าราชการก็มีเงินก็ทำได้สิแต่พอเรามาฟังครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันอึ้งมากเลย ที่หัวหน้าจวบทำ ขุดสระก็ต้องไปกู้สหกรณ์มาทำ30,000ที่เหลือขุดเองปลูกเอง เนี่ยผมว่าโอ้อย่ามองว่าเป็นราชการเขามีเงินเขาทำได้
คือผมทำตรงนี้เนี่ย ผมไม่ได้เอาเงินเป็นตัวตั้ง ผมเอากำลังและความเพียร
ครับ
ที่ในหลวงบอกว่าต้องทำด้วยความเพียร
อืม ครับ
ทำด้วยความเพียรทำด้วยความอดทน
ครับ
อย่าใจร้อนอย่าพูดมากไม่ทะเลาะกันนะ
อืม
ตรงนี้สำคัญมาก
ครับ
เรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสำเร็จได้ตามนี้แหละ
ครับผม
ถ้าทุกคนมีความเพียร มีความอดทน
ครับ
ไม่ใจร้อนไม่พูดมากไม่ทะเลาะกัน
โอ้วันนี้ดีใจมากเลยครับได้มาเจอหัวหน้าจอบได้คุยอะไรอย่างเงี้ยชอบมากเลย ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ลงมือทำคือคำตอบ ตอบหัวใจ ในทุกคำถาม กี่รักกี่ฝัน กี่นิยาม ลงมือทำคือคำตอบ ลงมือทำ คือคำตอบ ของทุกหัวใจ